สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ A-LEvel คณิตประยุกต์ สอง ปี หกหก ข้อ ยี่สิบสาม และข้อ ยี่สิบสี่ ค่ะ เราจะมาเริ่มที่กันที่ข้อ ยี่สิบสาม กันเลยนะคะ ข้อ ยี่สิบสาม นะคะ โจทย์ให้ว่าข้อมูลคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ที่แสดงแผนภาพกล่องในข้อใดมีพิสัยระหว่างคอไทล์มากที่สุด เมื่อพิสัยระหว่างคอไทล์คือผลต่างระหว่างคอไทล์ที่สามและคอไทล์ที่หนึ่งของข้อมูลชุดนั้นนะคะ เราก็จะมาดูจากแผนภาพกันนะคะ สูตรของพิสัยระหว่างคอไทล์นะคะ ก็คือ ไอ คิว อาร์ เท่ากับ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง นะคะ แล้วก็จะมาดูจากแผนภาพ มินคือค่าต่ำสุด คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม แล้วก็ max นะคะ จะอยู่ระหว่างนี้ แล้วเราจะมาหาจากสูตร ไอ คิว อาร์ นะคะ ก็คือพิสัยระหว่างคอไทล์แล้วก็จะแทนสูตรลงไปเลยนะคะ เอา คิว สาม ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ คิว สาม ก็คือ ห้าสิบ ลบ ลบ คิว หนึ่ง ก็คือ ยี่สิบห้า นะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น ยี่สิบห้า แล้วก็จะหาแบบนี้ไปทุกข้อเลยนะคะ ให้ แล้วก็จะหาไปทุกข้อจนได้คำตอบที่ก็คือ มีพิสัยระหว่างข้อท้ายมากที่สุด ข้อสองก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ ข้อสาม คิว สาม คือ หกสิบ ลบ สามสิบ เท่ากับ สามสิบ นะคะ ข้อสี่ ไอ คิว อาร์ เท่ากับ หกสิบ ลบ สามสิบห้า ก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ ข้อต่อไป ไอ คิว อาร์ เท่ากับ หกสิบห้า ลบ สี่สิบ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อสามนะคะ ก็คือพิสัยมีพิสัยระหว่างคอท้ายมากที่สุด คำตอบก็คือข้อสาม สามสิบ ค่ะ มาต่อกันที่ข้อ ยี่สิบสี่ กันนะคะ ข้อ ยี่สิบสี่ โจทย์ว่าคะแนนสอบย่อยวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกห้องหนึ่งจำนวน ยี่สิบสี่ คน ซึ่งมีคะแนนเต็ม สิบ คะแนนแสดงด้วยแผนภาพจุดได้ดังนี้ โจทย์ถามว่าถ้าคนที่ได้คะแนนน้อยกว่าเปอร์เซ็นไทล์ที่ สี่สิบ จะต้องส่งงานพิเศษเพิ่ม และนักเรียนที่ได้คะแนนน้อยกว่าเปอร์เซ็นไทล์ที่ ยี่สิบ จะต้องเรียนเสริมกับครู แล้วมีนักเรียนที่จะต้องส่งงานพิเศษเพิ่มแต่ไม่ต้องเรียนเสริมกับครูอยู่กี่คน เราก็จะหาเปอร์เซนไทล์ที่ สี่สิบ และเปอร์เซนไทล์ที่ ยี่สิบ ก่อนนะคะ ในข้อนี้ จากตำแหน่ง พี อาร์ เท่ากับ R คูณ N บวกหนึ่งส่วนด้วย หนึ่งร้อย แล้วก็จะมาหาตำแหน่งเปอร์เซนไทล์ที่ สี่สิบ นะคะ P จะได้ P สี่สิบ เท่ากับ สี่สิบ คูณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นี้ได้มาจากจำนวนนักเรียน ยี่สิบสี่ คนนะคะ ยี่สิบสี่ บวกหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย ก็จะได้คำตอบเป็น สิบ นะคะ เราจะมาพิจารณาจากแผนภาพจุดนะคะ เราจะมานับจากจุดเลยว่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ สี่สิบ อยู่ใน คะแนนเท่าไหร่ เราจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันอยู่ใน ตำแหน่ง ระหว่างคะแนน เจ็ดคะแนนนะคะ P สี่สิบ ก็คือ เจ็ด เราก็จะได้ เจ็ด เรามาจะหาตำแหน่ง P ยี่สิบ เท่ากับ หาตำแหน่งที่ ยี่สิบ นะคะ ก็จะได้คำตอบคือ ห้า แล้วก็จะมานับจาก แผนภาพจุดเหมือนเดิมค่ะ นับแล้วได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะได้ตำแหน่ง เปอร์เซ็นไทล์ที่ ยี่สิบ อยู่ระหว่าง คะแนนที่ สี่ นะคะ ถ้าคนที่ได้คะแนนน้อยกว่าเปอร์เซ็นไทล์ที่ สี่สิบ จะต้องส่งงานพิเศษเพิ่ม ก็คือคนที่ได้ต่ำกว่า เจ็ด คะแนนนั่นเอง จะให้เครื่องหมายเป็นน้อยกว่า เจ็ด ก็ได้ค่ะ คนที่จะส่งงานพิเศษเพิ่มนะคะ คือคนที่ได้คะแนนต่ำกว่า เจ็ด คะแนนลงไปเลย และนักเรียนที่ได้คะแนนน้อยกว่าเปอร์เซ็นไทล์ที่ ยี่สิบ ยี่สิบ ก็คือต่ำกว่า สี่ นั่นเองนะคะ P ยี่สิบ ก็คืออยู่ในช่วง สี่ คะแนนนี้ก็คือต่ำลงไปจาก สี่ คะแนนนี้คือคนที่จะต้องเรียนเสริมกับครู งั้นโจทย์เขาถามว่า แล้วนักเรียนที่จะต้องส่งงานพิเศษเพิ่มแต่ไม่ต้องเรียนเสริมกับครูอยู่กี่คน เราก็มาพิจารณาจากตรงเราจะขีด จากจากโจทย์ จากแผนภาพนะคะ จะขีดไว้แล้วเนี่ย มันจะอยู่ในช่วงนี้นะคะ คือคนที่จะต้องส่งงาน คนที่เราต้องส่งงานพิเศษเพิ่มแต่ไม่ต้อง เรียนเสริมกับครูก็อยู่ในระหว่างคะแนนที่ สี่ ห้า หก นะคะ เราก็จะนับจากจุดได้ หก คน เรามาดูจากช้อยนะคะ หก คนก็จะตอบ ห้า นะคะ